การลงทุนหุ้น PE สูงแปลว่าราคาหุ้นเล่นอนาคตไปแล้วไหมครับและโอกาสที่ราคาหุ้นในอนาคตจะปรับขึ้นหรือราคาก็วนๆแถวเดิมเพราะราคามันอนาคตไปแล้ว
คืออย่างนี้ครับ PE นะครับ PE เนี่ยนะครับ มันเป็นตัวบ่งบอกอะไรนะครับ PE เนี่ยเป็นตัวสะท้อนคุณภาพธุรกิจ เอาใหม่ PE เนี่ยสะท้อนสองเรื่อง หนึ่งคุณภาพธุรกิจ เห็นปะสอง topping นะมี topping ด้วย topping คือการเติบโตในอนาคตนะ PE เนี่ยนะครับสะท้อนสองประเด็นหนึ่งคุณภาพธุรกิจในปัจจุบันนะครับ ไม่ใช่อนาคตนะครับฟังดีๆนะหนึ่งนะสะท้อนคุณภาพธุรกิจในปัจจุบันสองสะท้อนการเติบโตในอนาคต มันมีสองส่วนบวกกัน เนี่ยเป็นความยากอีกหนึ่งขั้นนะว่าการประเมินมูลค่าหุ้นที่เป็นเติบโตเนี้ยจะยากเพราะว่าต้องวิเคราะห์ว่าคุณภาพธุรกิจประมาณนี้มันควรมี PE เท่าไหร่ แล้วมันเติบโตเท่านี้มันควรมีท็อปปิ้งไปอีกเท่าไหร่นึกออกไหมฮะมันยากตรงนี้ แต่ไม่จริงเสมอไปครับว่ามันสะท้อนการเติบโตในอนาคตทั้งหมดแล้ว ไม่ใช่ครับ หุ้นบางตัวเนี่ย ไม่โตแล้วก็มี PE จริงป่ะ
อืม
สูงด้วยก็ได้ มันขึ้นอยู่กับความสม่ำเสมอของตัวธุรกิจของตัวรายได้ ซึ่งไอ้ความสม่ำเสมอเนี่ยไม่ใช่อนาคต เป็นคุณภาพของตัวธุรกิจนึกออกไหมครับ เช่น มีรายได้แบบ recurring นึกออกไหมมีรายได้แบบ recurring นะครับ ประมาณนี้ แต่หลักๆเนี่ย PE สูงเนี่ยมันแปลว่าเราเนี่ยมองเห็นอนาคตได้ไกลแค่ไหน ถ้าเรามองเห็นอนาคตชัดมากไกลมาก PE ก็จะสูง แต่ถ้าเรามองเห็นอนาคตที่เป็นพูดถึงรายได้พูดถึงกำไรนะของบริษัทนะ ถ้าเราเห็นอนาคตของรายได้ของกำไรของบริษัทเนี่ยไม่ชัดเจนเลยเนี่ย PE จะต่ำมากนะครับ คือความไม่แน่นอนเนี่ยมันสะท้อนความเสี่ยงนึกออกไหมครับพอเสี่ยงสูงปุ๊บนักลงทุนจะให้ PE ต่ำพอความเสี่ยงต่ำนักลงทุนจะให้ PE สูงนึกออกไหมฮะ
อันนี้คือนักลงทุนที่เข้าใจถูกเปล่า
นั้น ใช่ใช่
แต่ทีนี้มันผมว่าเขาน่าจะถามในลักษณะที่ว่าสมมุติ scenario หนึ่งก็คืออะมีข่าวว่าบริษัทนี้จะทำอะไรเกี่ยวกับกัญชากัญชงอะไรอย่างเงี้ยแล้วราคาก็แพงขึ้นไปแล้วนี่ก็คือ PE สูงแล้วแปลว่ามันสะท้อนอนาคตไปแล้วอย่างงี้
อืม ครับ
ถ้าเราซื้อไปเนี่ยราคาหุ้นมันก็จะคงจะวนๆอยู่แถวนั้น
ก็อาจจะลงได้ด้วยครับถ้าอย่างเงี้ยครับ
เอออันนี้ชงให้พี่ตอบอย่างเงี้ยแหละ <chuckles>
อ๋อโอเค
เออก็คือ
ใช่คือ
มันยังไม่ทำหรือเปล่าก็ไม่รู้ทำเกิดหรือเปล่าก็ไม่รู้เออ
มันยังไม่ใช่ใช่ เกิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่คือมีข่าวว่าจะทำอ่ะทำจริงแต่ว่าทำแล้วอ่ะจะ work ไหมอันเนี้ยมันยังตอบไม่ได้ยังคลุมเครือใช่ไหมฮะ <coughs> ว่าแต่บางธุรกิจมันก็ บางธุรกิจเนี่ยมันก็พอมองได้ชัดเจนนะว่ามัน work นะบางธุรกิจ ที่มันได้กำไรชัวร์ๆแต่บางธุรกิจเนี่ยไม่ชัวร์นะจริงๆแล้วเป็น end product อะกลับไม่ชัวร์นะเพราะว่า
ครับ
มันเหมือนมาแย่ง shelf สินค้าตัวเองใช่ปะ
ครับ
เพิ่มต้นทุนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยก็รายได้หรือกำไรอาจจะยังไม่มาอะไรเงี้ยเป็นต้น ดังนั้นเนี่ย การซื้อหุ้นตามข่าวพวกนี้อันตรายมาก
อืม
ราคาหุ้นอาจจะแบบขึ้นไปเพราะ sentiment เบิร์ดนึกออกปะเนี่ย ขึ้นไปเพราะ sentiment ว่าแบบโอ้โห sentiment ดีมากเลยน่าจะมาแล้วเช่นกัญชงกัญชาอะไรก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่า พอเขาเรื่องงบการเงินอ่ะมันไล่หลังมานะไล่ตามหลังมาว่าอ้าวปรากฏว่าเฮ้ยงบการเงินมันไม่เห็นมาเลยกำไรไม่มารายได้ไม่มาขาดทุนด้วยอะไรเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยก็สุดท้ายราคาก็จะยืนไม่ได้ ราคาก็จะลงแน่นอนครับ อย่างเงี้ยพี่ก็จะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ส่วนมากเนี่ย VI จะไม่ค่อยนะครับนี่เป็นคำแนะนำนะครับ
อืม
VI ไม่ค่อยสนใจหุ้นที่อยู่ในกระแสนะ
อืมๆ
ไม่ค่อยเลยเพราะว่า มันกระแสแปลว่าอะไรกระแสแปลว่าคนส่วนใหญ่รู้ก็เลยเป็นกระแสจริงปะมันมาจากคนส่วนใหญ่ใช่ไหมครับพอเป็นกระแสปุ๊บพอคนส่วนใหญ่รู้ปุ๊บราคาหุ้นก็มักจะเป็นไงครับแพงเกินไป พอแพงเกินไปปุ๊บเนี่ย มันไม่มีส่วนปลอดภัยอ่ะหรือส่วนเผื่อความปลอดภัยหรือ margin of safety อ่ะมันไม่มีปุ๊บเนี่ย VI ก็ไม่ค่อยสนใจละจะให้ดีแค่ไหนก็ปล่อยไปเถอะ คือหุ้นนะครับเบิร์ตมี700ตัวในตลาด
ครับ
เราพลาดตัวนี้ไปเนี่ย เราชีวิตเรามันล่มไม่ได้ล่มสลายนี่หรอกปะ มันมีอีก 699ตัวในตลาดที่ให้เราแบบศึกษามันแล้วก็เห็นโอกาสดีๆเห็นหุ้นช้างเผือกว่าตัวนี้คือหุ้นช้างเผือกแล้วแบบคนมองไม่เห็นเลยแล้วชอบแบบนี้มากกว่า
อืม
ไม่มีคนสนใจนักวิเคราะห์ไม่สนใจอย่างเงี้ยชอบ แต่ถ้านักวิเคราะห์แบบว่ามา cover กันเต็มเลยอย่างเงี้ย VI ไม่ค่อยชอบละ
อืมอย่างเนี้ย เห็นชัดเลยนะ SCB เนี่ย SCB ที่ซื้อ Bitkub เนี่ยคือ ราคาขึ้น 4% ก่อนวันที่ข่าวออก <laughs> เออทีนี้ถ้าเรา แปลว่าไอ้วันที่ข่าวออกแล้วมันก็ขึ้นไป 4%แล้วใช่ไหมครับแล้วเราก็เพิ่งมาได้ยินกระแสนั้น
ใช่
แล้วถ้าเราเข้าไปในกระแสนั้นเรา แต่
โดนนะ
พวกบางคนก็อะไรนะ
โดนด้วยนะเพราะว่าครึ่งวันเช้าเนี่ยวันที่ประกาศไปแล้วนะครึ่งวันเช้าเนี่ยหุ้นขึ้นไป 4-5%
อา
ถ้าใครซื้อตอนนั้นเนี่ยตอนเย็นมาขาดทุนด้วย
อืม
เพราะมันจากบวก 4-5% อ่ะเหลือแค่บวกเปอร์เซ็นต์เดียวไง
อืมๆ ครับ
เนี่ย
แต่บางคนก็อาจจะบอกเออมัน ซื้อเพื่ออนาคตอะไรเงี้ยแต่อย่างที่พี่ประภาสหลักการก็คือว่าก็จะซื้อแบบ เมื่อ ความสงสัยมันหายไปเกือบหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ค่อยซื้อ แล้วก็ซื้อตอนที่มันถูก
ใช่
ถ้าความสงสัยยังหายไม่หมดหรือมันยังไม่ถูกพอ
ใช่ถูกต้อง ก็ไม่ซื้อเด็ดขาด
ทั้งสองข้อก็ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อเด็ดขาดด้วย
อืม ถ้าความสงสัยหมดแล้วแต่ไม่ถูกก็ไม่ซื้ออยู่ดี
ก็ไม่ซื้อใช่ถูก
อืมครับ
เราตกรถ100คันได้ครับ หลักการ VI นะครับเราตกรถ100คันได้ แต่เราขอคันที่เราขึ้นแล้วเราจะไม่ติดดอยแน่ๆครับ
<laughs> เออ
นึกออกไหม
ครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับคำถาม